การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกลาย สิ่งชั่วร้ายกลายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 6 สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตโสด เป็นคนที่มีบุญวาสนาดี ท่านผู้ฟังครับ จริงๆแล้วนั้น การที่เราใช้ชีวิตโสดอยู่คนเดียวนี้ มันก็มีข้อดีด้วยกันหลายอย่างครับ ก็ดีจนอาจที่ทำให้คนมีคู่หลายคนก็อาจอิจฉากันได้เลยล่ะครับ จะมีอะไรบ้างนั้น ก็มาลองพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ความโสดที่นำพาให้เราได้พบสิ่งดีๆ ในข้อที่1ทำให้เราเกิดมีแรงบันดาลใจที่ดีๆ ให้กับตัวเอง ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงอาจจะหลงลืมความฝันของตัวเองไปแล้ว ว่าเราได้เคยอยากที่จะทำอะไร หรือได้เคยมีแรงบันดาลใจอะไรในการใช้ชีวิตบ้าง บางคนก็อาจจะเคยมีฝันว่าอยากที่จะเที่ยวรอบโลก แต่ก็ไม่ได้ทำสักที ในตอนที่เราอยู่เป็นโสดนี้ ก็ได้ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะได้กลับมาทบทวนความฝันของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จึงได้เดินตามหาไล่ล่ามันต่อไป รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเองอีกครั้ง ก็เป็นข้อดีของคนโสดที่ก็ถือว่าดีมากจริงๆครับ ข้อที่2มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เรามีแฟนนั้น เราก็มักที่จะเอาเวลาไปทุ่มให้กับคนที่เรารัก จนได้ลืมที่จะให้เวลากับตัวของเราเอง ลืมไปเลยว่าเราก็เคยชอบอะไร เคยสนใจอะไร ก็เพราะเราก็เลือกที่จะสนใจสิ่งเดียวก็คือคนที่เรารัก ก็เพื่อที่จะเอาใจเขา ก็เมื่อได้กลับมาโสดอีกครั้งก็จึงได้มีเวลาทบทวนนาฬิกาชีวิตว่าที่ผ่านมานั้นเราได้ทำเวลาหล่นหายไปไหนบ้างมีอะไรบ้างนะที่เราอยากที่จะทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำ และในตอนนี้ล่ะครับที่เราจะได้กลับมาให้เวลากับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง 3. หมดปัญหาที่จะต้องทะเลาะ และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับที่ในทุกๆความสัมพันธ์มันก็มักจะต้องมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือที่ไม่ลงรอยกันและก็อาจจะนำพามาซึ่งการเถียงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกัน ซึ่งการเป็นคนโสดนั้นก็จะหมดปัญหาไปครับก็เพราะไม่ต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องเป็นทุกข์ ทั้งก็ยังจะมีความสุขได้มากกว่าเดิมก็เพราะการไม่ต้องทะเลาะกับใครเป็นรายวันนั้นก็คือสิ่งที่ประเสริฐสุดๆแล้วครับและก็ยังทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นอีกด้วยครับข้อที่ 4 ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ก็เป็นการดีอย่างยิ่งครับความโสดนั้นได้ทำให้เราได้กลับมาเป็นตัวเองเพราะก็มีหลายคนครับที่ได้สูญเสียความเป็นตัวเองไป ก็เมื่อตอนที่มีแฟนนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาหรือเปลี่ยนไปชอบในสิ่งเดียวกับเขาซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับถ้ามันจะเปลี่ยนและพัฒนาเราให้ดีขึ้น แต่ทว่าในบางครั้งและในบางคนนั้นก็อาจจะเป็นการทำให้เราต้องสูญเสียตัวตนของเราไปเลยก็ได้ครับก็เมื่อเราได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งก็จะได้มีเวลาคุยกับตัวเองได้ถามความต้องการของตัวเราเอง และได้กลับมาเป็นตัวตนของเราที่รักในตัวเองอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับข้อที่ 5 มีระดับความมั่นใจที่พุ่งสูงขึ้น และในบางครั้งคนเราหรือหลายๆคู่ก็มักที่จะปล่อยการตัดสินใจทุกอย่างให้ขึ้นอยู่กับคนที่รักหรือแฟนมากกว่าหรือเกินกว่าที่มันจำเป็นครับ แต่การที่เราเป็นโสดนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เข้าถึงความแข็งแกร่งภายในตัวของเราเองซึ่งก็จะมีผลที่ส่งผลอย่างยิ่งต่อระดับความมั่นใจของเราเองครับก็เมื่อคนเรามีความเข้าใจที่ดีต่อความต้องการของตัวเราเองรวมไปถึงการเห็นคุณค่าต่างๆในตัวของเรา ก็จะเป็นไปเพื่อการยกระดับในชีวิตของเราเองที่ก็จะดีขึ้นในระยะยาวครับมาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ 6 ทำให้เราได้มีเวลาคิดทบทวนสิ่งต่างๆและสำหรับบางคนที่ก็อาจจะเคยต้องเจ็บปวดกับเรื่องร้ายๆในอดีตก็อาจจะถูกดึงดูดให้เข้าไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับคนที่ไม่ใช่สำหรับเราได้ง่าย ซึ่งในใจลึกๆของเราแล้วนั้น ก็อาจเป็นเพราะเราก็พยายามที่จะซ่อมแซมความเจ็บปวดครั้งก่อน โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว ฉะนั้นการได้ใช้เวลากับตัวเอง ก็จึงเป็นเหมือนโอกาสที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวตนของเรา ตลอดถึงสิ่งที่เราเป็น รวมถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆได้มากขึ้น และถ้าเราได้ลองใช้เวลาในการอยู่เป็นโสด เราก็จะได้พบครับว่าเวลานั้นก็คือสิ่งเยียวยาที่ดีที่สุด และในขณะเดียวกัน เราก็จะได้เรียนรู้ว่าการก้าวผ่านอดีต พร้อมกับได้ท่องไปยังสถานที่ใหม่ๆ ได้ลองสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เหมือนกับการได้ออกกำลังกายกับตัวเอง และท้ายที่สุด เราก็อาจจะได้รู้ครับว่า คนแบบไหนคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเราจริงๆ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง จงเป็นคนโสดที่มีบุญ ไม่ใช่คนโสด เพราะชาตินี้ไร้วาสนา ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคนอยู่มากมายครับ ที่เขามีความตั้งใจที่จะโสด ก็เพื่อปรารถนาการพ้นทุกข์ มีความต้องการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด และสำหรับบางคนที่เขาต้องพบเจอกับความโสดอยู่เช่นนี้ ก็น่าจะมาจากผลของกรรมดี อันเป็นบุญเดิมของเขาครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนของคนโสดที่ก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของศีล สมาธิ ภาวนา ที่เขาได้พบเจอกับความโสดนี้ ก็น่าจะมาจากกรรมที่ไม่ดี ที่ได้มาแสดงผลต่อหน้าตา ฐานะ ผิวพรรณ รวมไปถึงอุปนิสัยต่างๆ ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้โสด และก็อาจจะมีคนโสดหลายคนที่ก็ไม่อยากที่จะเป็นโสด บางคนก็ถึงกับพูดว่า ฉันยอมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้เข้ากับคนที่ฉันรักได้ บางคนก็อาจจะบอกว่า ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ มีรายได้พอเลี้ยงตนเอง เลี้ยงลูกตามลำพังได้ ขอเพียงรักฉันพอ ฉันก็ไม่ขออะไรอีก บางคนที่คิดว่าที่ตนเองต้องโสด ปัญหาก็น่าจะมาจากโอกาสในการพบเจอผู้คนน้อย ไม่ว่าจะเพราะที่อยู่ ที่ทำงาน ที่เรียน หรือที่ดำเนินชีวิต ก็ไม่มีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนมากๆ บางคนก็อาจจะคิดว่าเพราะกรรมเก่า พรหมไม่ลิขิต หรือเกิดจากสิ่งที่นอกเหนือจากการควบคุม แต่ทว่าจริงๆแล้วนั้น เราก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนรัก และได้แต่งงานมีชีวิตคู่ ในตลอดแทบจะทุกช่วงเวลาอายุของเราครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงไม่กี่วันก่อนที่จะตายด้วยความชรา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจริงจังกับการต้องการใช้ชีวิตคู่หรือเปล่า พอเมื่อคนเราอายุมากขึ้นความสามารถในการพึ่งพาตนเองก็จะลดลงด้วยก็เพราะว่าร่างกายมันก็ไม่ได้แข็งแรงฟื้นตัวได้ช้าและก็เจ็บซ้ำอยู่บ่อยๆป่วยซ้ำๆก็หากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ก็คิดว่าฉันมีพี่น้องมีลูกหลานมีเงินมีสมบัติมีคนใกล้ชิดมีคนดูแลเรา เราก็อาจจะกำลังคิดทางที่มันไม่ถูกต้องอยู่ก็ได้ครับ ก็เพราะถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะคอยดูแลเราในยามแก่ต้องป้อนข้าวป้อนอาหารเรา อาบน้ำสระผมแปรงฟันให้กับเราพาเราไปสูดอากาศตากแดดรับไออุ่น ในยามที่เราจะต้องเจ็บป่วยหรือต้องพิการหรือถึงขั้นที่เป็นอัมพาตมันก็ไม่ใช่แค่เพียง1-2 ปีแรกเท่านั้นครับแต่มันก็เป็น10 ปีหรือ 20-30 ปี คนนั้นก็คือสามีหรือภรรยาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ไม่ใช่เพียงแค่ลูกๆหรือหลานๆเพราะคนเหล่านั้นโดยมากเขาก็จะทนทำได้ไม่นานครับในส่วนของทัศนคติที่ว่าฉันเก่งฉันอยู่ได้ฉันไม่ง้อใครฉันเป็นคนเลือกฉันไม่ใช่ตัวเลือกทุกอย่างที่สอนให้เราแกร่งเราไม่ต้องพึ่งพาใครนี่แหละครับที่ทำให้เราเป็นโสดที่กาญจนบุรีก็มีจุดที่แควน้อยแควใหญ่ได้มาบรรจบกันเราก็จะเห็นได้ชัดว่าน้ำจากสองแควก็มีสองสีซึ่งก็ต่างมีสีของตนเองแต่เมื่อมาบรรจบกันมันก็จะหลอมรวมกันเป็นแม่น้ำสายเดียว ซึ่งก็มีอยู่สีเดียวเราแต่ละคนที่ได้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน20 ปีบ้าง30 ปีบ้าง การจะอยู่ร่วมกันกับคนอื่นที่เขาก็เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน20 ปี30 ปีบ้างเช่นกันมันก็ย่อมที่จะไม่ง่ายครับ ก็ถ้าเราจะยืนยันว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้เธอจะต้องปรับตัวเข้าหาฉันหรือฉันแก่เกินกว่าที่จะปรับตัวแล้ว แบบนี้ก็หาคนเข้ากับเราไม่ได้หรอกครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้ถูกลิขิตให้ต้องมาตายคนเดียวแล้วล่ะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับและก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง บางครั้งเราก็ควรที่จะแพ้ให้เป็นบ้างก็ไม่จำเป็นจะต้องชนะไปเสียซะทุกเรื่อง ท่านผู้ฟังครับ ก็เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขและมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การที่เราต้องหัดที่จะแพ้ให้เป็นในที่นี้ก็คือการรู้จักยอมให้กับคนอื่นบ้างครับ รู้จักที่จะเห็นด้วยในบางครั้ง กับความเห็นหรือบางคำพูดของคนอื่น ที่เราก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยเลยสักนิดเดียว เพราะมันก็อาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราและเขาดำเนินไปด้วยดีได้ไม่มีเคืองใจกัน ก็เผื่อว่าในวันใดวันหนึ่ง ก็ไม่แน่ครับว่าเราและเขาก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องและก็ต้องช่วยเหลือกันและกันอีก ถึงเราจะไม่ชอบเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเขา หรือก็อาจจะขัดกับสิ่งที่เราคิดเห็นก็ตามแต่เมื่อความคิดเห็นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเราหรือกับใครๆมันก็เป็นเพียงความคิดในมุมมองของเขาที่ก็ไม่อาจจะเหมือนกับเราได้ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับความคิดของเราครับที่มันก็ไม่อาจเหมือนกับของเขาด้วยเช่นกันก็ถ้าเรารู้จักที่จะยอมรับฟังใส่ใจและได้ลองคิดตามดูแล้วก็ไม่แน่ครับว่าเราก็อาจจะได้แนวความคิดใหม่ๆหรือมุมมองใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเป็นความรู้ของเราก็ได้ครับแพ้ให้เป็นบ้างในบางเรื่องก็ไม่จำเป็นจะต้องชนะไปเสียซะทั้งหมดหรอกนะครับ เลือกชนะในเวลาที่เหตุและผลเอื้ออำนวยและเขาคนนั้นก็พร้อมที่จะรับฟังอย่าได้อยากที่จะเอาชนะเขาเพราะอารมณ์อยากเอาชนะอยากฟาดฟันเขาให้ย่อยยับหรือบังคับให้เขาต้องยอมเชื่อฟังเราเพราะก็จะไม่มีสิ่งที่ดีๆใดๆเกิดขึ้นเลยครับนอกจากความรู้สึกในด้านลบที่จะพัฒนาให้กลายเป็นความเกลียดชังไปอีกนานในชีวิตของคนเรานั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะกันเพื่อให้เรื่องราวกระจ่างชัดเจนในทุกเรื่อง หัดที่จะถอยสักก้าวบ้างครับ น้ำที่ใสสะอาดเกินไปก็ไร้ปลาคนที่ชัดเจนและตรงเกินไปในทุกๆเรื่องนั้นก็ไร้ซึ่งเพื่อน ก็หากว่าเราทะเลาะกับคนในครอบครัวต่อให้เราชนะความผูกพันก็หมดไปทะเลาะกับคนรักต่อให้จะชนะความรักมันก็จืดจางไปครับ ทะเลาะกับเพื่อนต่อให้จะชนะอีกมิตรภาพก็สูญหายไปถึงจะทะเลาะกันด้วยเหตุผลที่เสียหายก็คือความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดก็คือตัวของเราเองครับ สีดำก็คือสีดำสีขาวก็คือสีขาวก็ให้โลกนี้เป็นผู้พิสูจน์เถอะครับขอให้เราจงได้วางอคติและความยึดติดของตนลงเสียก็ถ้าทำได้เราก็จะกลายเป็นคนที่ใจกว้างขึ้นมาในทันทีครับ ลองปิดตาเสียบ้างในบางครั้งเพื่อระวังจิตให้ไม่หวั่นไหว ลองไม่ฟังเสียบ้างช่างปะไรดีกว่าไปฟังทุกเรื่องเปลืองเวลารูดซิปปากเสียบ้างในบางที ย่อมจะดีกว่าพูดบ่นเหมือนคนบ้าปิดหูปากให้สนิทและปิดตาเพื่อป้องกันปัญหามากวนใจ เพราะมีหูก็ต้องได้ยินทั้งคำดีและคำร้าย เพราะมีตาก็ต้องได้เห็นทั้งดีและร้าย อย่าได้เก็บทุกเรื่องที่ได้พบได้เห็น ใส่ไปให้มันรกใจเปล่าๆ เรื่องดีๆก็เก็บไว้ เรื่องที่มันร้ายก็ขอให้ได้ปล่อยผ่านไปเถอะครับ ใครจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้น แค่รับรู้ก็พอ คนบางคนแค่รับรู้ก็เพียงพอ พอได้ยินอะไรมา แค่รับฟังก็พอ เรื่องบางเรื่องแค่มองก็พอ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเข้าไปข้องเกี่ยวกับทุกเรื่องให้ต้องทุกข์ใจหรอกนะครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ